เชียงใหม่ตามไปกิน
เชียงใหม่ตามไปกิน
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับ เราพามาขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะครับ อยู่ที่ไหนครับเบิร์ต
ชื่อว่าร้านตาบุญเอ็กซ์ต้าสาขา7ยอดครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมข้างในนะครับ ว่าอาหาร มีแบบไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามกันมาเลย
ก็ผมตามไปดูข้างในเลยครับ
วันนี้เบิร์ตจะกินขนมจีนน้ำเงี้ยว ของโปรด แต่ว่าตอนนี้เราก็มา ตักก่อน
ของทานเล่นเป็นปอเปี๊ยะทอด
เดี๋ยวเราจะมาชิมข้าวเงี้ยวเนาะที่เขาบอกว่าเป็น
อันนี้มันเปิดเป็นบุฟเฟ่ต์
signature ของที่นี่เลย น่ากินมาก
แต่ถ้าคุณน่าจะมี ในภาษาบุฟเฟ่ต์
ข้าวแบบ เรียงเม็ดแบบไม่แฉะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำเงี้ยวราด นี่ อร่อย อร่อยมาก
ข้าวเงี้ยวคืออะไรเบิร์ต
มันคือข้าวที่เอาไป
พูด อ้าวไหนเบิร์ตลองอธิบาย เบิร์ตลองอธิบายแบบว่าเป็นพูดภาษาเมืองเลย
เอาไปภาษาเมืองเลยเหรอ
ใช่
ข้าวเงี้ยวเนี่ยมันก็คือข้าวหุงเนาะที่เอามา การกับหมูสับแล้วก็เลือด แล้วก็เอามาห่อใบตอง แล้วก็ไปนึ่งแหมกำนึ่ง
แล้วรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็ ลองชิมเองอร่อย มันก็จะมีรสชาติความเป็นแบบ หอมหอมหมูสับ แล้วก็เป็นความเข้มข้นของตัวเลือดยะ อร่อยนะ กินกับกระเทียมเจียว
พริก
กับพริกอย่างเงี้ย กินไปเลย กินไปเลยพริก
อันนั้นนะ
ครับเม็ดเดียวพอแล้ว
มันคือเอาข้าวที่หุงแล้วอะ
อืม
มาคลุกกับตัวหมูสับกับเลือดก่อนแล้วก็มาห่อใบตองแล้วก็เอาไปนึ่ง ไม่ใช่ถ้าเอาข้าวไปหุงกับเลือดอะ
นมไม่ออกมันเป็นไง
ก้นหม้อข้าวมันก็จะไหม้ไง แล้วเอามาห่อทีหลังได้ยังไงใช่ไหมใบตองมันสุกเพราะว่า เขาก็เลยต้องทำข้าวอะกับเลือดกับเนี้ยไปก่อนแล้วเขาก็ไปหุงไอไปนึ่งอีกทีนึง
อืม
ให้มันหอมใบตองด้วย
อืม อร่อยดี
เข้ากันชิ้นเข้ากันเลือด อืม
อร่อยมากทุกคนต้องมาลอง
อืม จริงจัง
จอยครับ
อย่างเดียวนี่คือว่ากินว่า
ร้านนี้ชอบเมนูไหนที่สุด
จอยครับอีกแล้ว
อะไร
ได้ยินคำว่าครับนี่คือ
อัญชันมะนาว
เป็นสันนิบาตไปเลย อีจอย ก็เลยน่ากินมึง ว่า โอ
ปอป้อปอปอ จะอ้วอีจอยเหรอ
อันนี้คือน้องกี่กระดูกกะ โอ้ เลี้ยงง่ายมาก น้องคนนี้เลี้ยงง่ายมากคือไม่ต้องเลี้ยงข้าวเลยเลี้ยงกระดูกก็อยู่ได้
วันนี้นะครับอิ่มอร่อยมากๆนะครับบุฟเฟ่ต์หัวละ99 บาทนะครับคุ้มมากๆเลยครับ
ร้านข้าวเงี้ยวตาบุญนะครับเป็นบุฟเฟ่ขนมจีนนะครับอยู่ที่แถว7ยอดพลาซ่าเนาะถ้าเข้ามาจากโซนคันคลองนะครับก็เลี้ยวซ้ายตรงมาเรื่อยๆนะครับประมาณกลางซอยจะมีซอยให้เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาอีกประมาณ50เมตรนะครับให้เลี้ยวขวาตรงเข้ามาจนสุดซอยนะครับก็จะมีป้ายอยู่หน้าร้านว่าเป็น ขนมจีนตาบุญบุฟเฟ่นะครับผมส่วนคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับผม
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ